เจ็ดปี
ก็นี่ไงนี่ไง
พร้อมค่าน้ำเลย
ใบนี้นะครับ จะได้เป็นรอบที่สอง วันนี้ พ่อไม่กลับ แฟนก็ยังหาไม่ได้ พ่อไม่ใครก็ไม่รู้
เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วไว้ใจไม่ได้
อ่ะ
เอาอย่างครับเนี่ย
โอ้ผมรอพี่นั่นแหละครับ ผมรอพี่นั่นแหละครับ ผมรอพี่นั่นแหละครับ
รอโน้สาธยายอยู่
พี่พี่เด๋อตรงนั้นมันว่างเดียวไมโครโฟน